ฮะ ได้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 จัดไป เอา มารับสามไปเลย ฮะ นี่ ขับมาขอลงนวมเลยแต่คนไหนตามมาเลยตามมาเลย อันนึงมีคนขอลง ไม่รู้
หวยจะออกใครอ่ะ
อ่าแล้ว ไปไปรุ่นทักมาเอ้ยไปรุ่นจอดจอดรถขอลงนวมด้วยเฉยเลย
งงเลยครับ
งงเลย นี่เหรอ อ๋อ ฮะ ได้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 จัดไป เอา ใครถ่ายไหนใครจะลงมาเลย
เลือกเลยเลือกเลยลงกับใคร
ใครจะลง ฮะ นี่ตองไปหน้ารอ นี่น่าจะสูสีกันคุณ จัดให้ เดี๋ยวชื่ออะไรเราชื่ออะไร ฮะ ไลท์ อยู่ภูเก็ต
สออะไรสออะไร
ฮะ คนเนปาลเหรอ
อ๋อ
อ๋อที่นี่อ๋อพูดพูดเนปาลได้ไหมอ๋อได้ด้วยโอเคครับอ่ะ ใส่ชุดนี้ต่อเลยเหรอ
คนเนปาล อันนี้คนที่ไหนครับ
คน คนไทย คนสุพรรณสุพรรณ
คนสุพรรณ
สุพรรณบุรี ไอ้เนี่ยทำไมมันพูดเหมือนใต้เลยวะ
โอเค
สองนาทีไหวไหมสองนาทีพอ โอเคเอ้ยดีก็เอาด้วย
เออใช่ต้องระวังตีนพองนะ
ขอด้วยเพื่อนเลยมามา ระวังระวังตกหล่มนะโอเค นี่ครับ
ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อยนี่
สองนาทีพอนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผม นี่
อ่ะ
เด็กๆทีมในทีม Mister Fight เอ้า ยก โอ้ย เจองานแล้วเนี่ย สามไปเลย
อืมอืม
ไม่เป็นไรต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยไปเลยไปเลย อยากเกิดก็ต้องแรง
โอ้ย
ออกหากระเป๋าหน่อยออกหากระเป๋าหน่อย กลางหน่อยกลางหน่อย เฮ้ยเป็นมวยเนี่ย
โอ้ย
อ้าวแยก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 เอาอาวุธอาวุธไม่ดันเยอะ
นาทีผ่าน
ไม่ดันเยอะไม่ดันเยอะโอเคแยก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  อาทีนึงมาแล้ว กูนี่มานับสามไปเลย
อุ้ย
ทีพอเฮ้ยเอาไปเลยไปเลย โอ้ย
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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย หน้าแดงแล้วได้หัวแดงเดียวแล้วเอาแยก แยกแยกไม่เป็นไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว อีกสามสิบวิสามสิบวิ
ตัดสิวิตัดสิวิตัดสิวิเอา โอ้ย
โอ้ยบวกบวก
แยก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 
แยก
อ่ะอ่ะเอาเลยเอาเลย
สิบวิสิบวิ
สิบวิสิบวิสิบวิ สิบ เก้า
เก้า
แปด
แปด เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า สี่
สาม
สาม
สองโอเค
สอง โอเคครับ
โอ้ยนี่ แข็งจัด พี่ซ้อมพี่ซ้อมอยู่ไหนเนี่ย ซ้อมอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่สอนมาดูพี่ดู
ดูอย่างเดียวโอ้โหดูเดียวต่อยได้ขนาดนี้
<laughs>
คุณกินผลปีศาจมาปะเนี่ย โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวรอดูคลิปในเพจเด็ดๆตึง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคย
มากมากมีใครได้ยินไหมเนี่ย
มาเร็ว
ฮะ
มาเร็ว
เอาไหม
เบาเบาห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่ะเล่นเล่นไหมถ้าไม่เล่นเดี๋ยวจะไปนู่นนะ
ชื่อไรครับ น้องไร
ไรไรไร โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
โอเคไม่มีนะ โอเค ไม่ใช่เดี๋ยวต้องต้องไปไอโรงแรมมาขึ้นเครื่องถ้าจะเล่นก็เล่นเลย
ขึ้นเครื่อง
อ่ะโอเคนะ ไปก็ไม่ทันแล้ว ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
มันมากมากคลิปนี้เดือดคลิปนี้เดือดเจอกันใหม่เจอกันใหม่
ครับครับ
อ่ะภูเก็ตภูเก็ตมันสะใจครับผม
โอเคตบกล้อง